กินเที่ยวอย่างเซียนครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ เส้นอูยานะครับ มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอดอนเจดีย์นะครับ ผมจะพาไปกินนะครับร้านอาหารที่ขึ้นชื่อเกี่ยวกับเนื้อวัวนะครับ กลัวว่าเมื่อวานจะไม่จุใจจะไม่หนำใจวันนี้พาไปกินวัวอีกนะนี่ครับเดี๋ยวเราจะไปทางด้านซ้ายมือนี้นะ ร้านที่เรากำลังจะไปนะครับตรงซ้ายมือนี้นะครับชื่อร้าน วิไลนะครับต้มไส้เนื้อซุปหางวัว อร่อยจริงไหมเด็ดจริงหรือเปล่าไม่รู้ครับผมจนกว่าจะได้ไปลองชิมครับไปเลย มาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับกับนี่ครับร้านวิไลไส้เนื้อและสารพัดเนื้อที่เราจะกินกันในวันนี้ครับ จากซ้ายมือนิดเดียวครับสี่แยกตรงนี้นะครับทางไปดอนเจดีย์ซ้ายมือนิดเดียวและเลี้ยวซ้ายเลยชิดซ้ายเลยครับไปดูซิว่าเมนูในวันนี้เราจะกินอะไรแล้วมันอร่อยเด็ดจริงหรือเปล่า อ่ะมาแล้วครับผมเมนูที่เป็น signature ของร้านนี้นะ ต้มไส้เนื้อนะครับ มาลองเลยนะครับต้มไส้เนื้อ นี่ก็มีผักคีริ้วนะครับมีไส้ มีปอดมี ทุกสิ่งทุกอย่างนะเอามารวมๆกันเลยนะครับ กินแบบเหมือนเดิมนะไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเดิมๆ origi นะครับ นี่ตับไตไส้พุงเดี๋ยวเอาทีเดียวเลย ม้ามเมิมนี่ปอดเปิดนี่ นะทีเดียวเลย น้ำหน่อยน้ำหน่อยปรึ๊บเข้าไป เอามามามา เอามาครับ ดูซิว่า original เนี่ยจะเป็นยังไงลุย โอ้โห เปื่อยกำลังดี เปื่อยกำลังดีเลยแล้วมันได้ความหอมความ เรียกได้ว่าไอ้กลิ่นเนื้อเนี่ยกลิ่นไส้เนื้อเนี่ยไม่มีคาวเลยนะครับกินกำลังดีเลยอ่ะเมนูต่อไปครับ นี่มานี่ ซุปหางวัวครับ ซุปหางวัวดูดิโอ้โห คอลลาเจนล้นๆเลยเห็นไหมคอลลาเจนเด้งดึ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 งเลยเอาตัดหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย คอลลาเจนดึงดึงเลยครับ โอ้โหซุปหางวัว โอ้โหดูความยืดเลยดูความยืดเลย มีหอมเจียวเห็นไหม หอมเจียวนี่เห็นไหมโอ้โหแล้วนะผมน้ำเขายืดๆนะข้นๆนะเอาลองดิ ลุยเลยครับ ทำโตๆไปเลยนี่โอ้โหหมดไหมเนี่ย หมดไหมเนี่ย โอ้โหดูนี่คำเบลเลอร์ครับไปครับไปครับไป นุ่มมาก เปื่อยมาก แล้วมันได้ความเปรี้ยวอ่ะมันได้ความเปรี้ยวจากอาจจะมะนาวหรืออะไรก็ไม่รู้นะ ด้วยความเปรี้ยวตรงนี้มันตัดความเลี่ยนทำให้ไม่เลี่ยนเลยกินสบายๆเลยเฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย นะอันผมชอบอันนี้มากกว่านี้นะอันนี้อร่อยจริงอ่ะ เมนูต่อไปครับอันนี้คือ
ยำเอ็นแก้ว
อันนี้ยำเอ็นแก้วนะครับ ยำเอ็นโอ้ยเลย บ้านๆนะ นี่ยำแบบบ้านๆนะครับ บรรยากาศก็โหสบายๆดิได้ยินไหมเสียงเครื่องสูบน้ำอยู่ใกล้ๆนาโอ้ย มันบ้านๆดีอ่ะผมชอบมันบ้านๆดีเอ้าลุยครับ บ้านๆดีอ้าวไปครับยาวๆ โอ้ มัน ไม่รู้ว่ามันผสมอะไรลงไปในน้ำเนี่ยไม่รู้ว่าเขาผสมอะไรในน้ำเนี่ยที่มันออกแดงๆเนี่ย คือมันเป็นรสชาติที่แบบ กินปุ๊บแล้วมัน คล้ายๆว่ามันทำให้กระปรี้กระเปร่าอ่ะมันเปรี้ยวมัน อูมามินะครับ
กลมกล่อม
กลมกล่อมกลมกล่อมใช่แล้วก็ ไอตัวเนื้อพวกนี้นะครับมันเป็นเนื้อที่เขา ตุ้นมาแล้วนะครับให้มันเปื่อยนะครับกินง่ายกินง่ายๆเลยและนี่ที่อยากจะกินวันนี้ครับ นี่เมนูต่อไปครับ เนื้อยี่หร่านะครับ เนื้อยี่หร่าเผ็ดเผ็ด ชอบเลยเผ็ดเผ็ดเนี่ยของเผ็ดเผ็ดนี่ชอบนะเนื้อยี่หร่าครับไปเด้ ข้าวนิดนึง โอ้โห ร้านนี้ใช้คำว่าอร่อยเปลืองมากนี่เนื้อจริงๆเนื้อจังๆไปดิ หอมมาก หอมไปตัวยี่หร่าเนี่ย แล้วมันเข้ากับไอ้พริกแกงนะผมว่าเข้ากับพริกแกงเข้ากับอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทำให้โอ้โหนัวเลย อ่ะรายการต่อไปครับอันนี้คืออะไรเนี่ย
เนื้อน้ำมันหอย
เนื้อน้ำมันหอยนะ บอกแล้ววันนี้มาใส่เนื้อกินเนื้ออย่างเดียวเอาให้จุใจเลยนะเนื้ออย่างเดียวล้วนๆให้จุใจไปเลยนะครับนี่เนื้อน้ำมันหอยใส่ปากเลยยังไม่ต้องข้าวหรอก มันก็จะมีความ กลมกล่อมออกเค็มๆนะมันแล้วก็ เจือด้วยความหวานของ ไอ้พวก หอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็อะไรนะมะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มันจะได้อมเปรี้ยวอมหวานนะครับผมว่าเมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบ เมนูนี้เด็กๆน่าจะชอบแล้วก็ ที่สำคัญ นอกเหนือจากเมนูอาหารต่างๆแล้วเนี่ย บรรยากาศมัน ผมมันได้อะผมชอบบรรยากาศที่มันสบายๆแบบนี้นะ เออเป็นนานาแบบนี้แล้วก็ ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากมายนะ อ่ะเดี๋ยวเหลือเมนูอะไรอีกหรือเปล่า
เนื้อทอด
เหลือเนื้อเหลือเนื้อแดดเดียวเดี๋ยวรอดูว่าเนื้อแดดเดียวเด็ดไหม
แดดเดียว
มาแล้วครับผมนี่เนื้อแดดเดียวโอ้โห ชอบอีตรงคอลลาเจนนี่แหละเอออีตรงคอลลาเจนนั่นนะ หอมอ่ะ โอ้โห แล้ว ชอบเลย ชอบตรงไหนรู้ไหม ผมชอบตรงเนื้อเนี่ย เขาหมักมาเค็มๆแล้วก็ ไม่รู้เลยผมว่าเนื้อแดดเดียวเนี่ย ถ้าหวานเนี่ยมันก็ไม่ค่อยอร่อยนะแล้วก็ไออย่างที่ใส่แบบเม็ดอะไรอะ เม็ดพริกไทยเม็ดอะไรอะเม็ดผักชีอะไรเงี้ยผมไม่ชอบกินผมว่ามันเหม็นผมว่าอย่างเงี้ยอร่อยเด็ดนะ ต้องบอกว่านะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับสายเนื้อที่แท้ทรูนะครับร้านนี้นะครับอย่าลืมมากันได้ อร่อยแน่นะครับแล้วเด็ดทุกเมนูจริงๆโดยเฉพาะ เมนูซุปหางวัวนะครับแล้วก็เนื้อแดดเดียวนะครับยีราอะไรอร่อยทุกอย่างนะสารพัดเนื้อกับร้านครัววิไล ต้มไส้เนื้อนะครับรับรองว่าแซ่บแซ่บสะใจชาวเนื้อแน่นอนนะครับ จนกว่าเราจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมจะพาไปชิมร้านไหนจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกับกินเที่ยวอย่างเซียนครับ